แกงผักขี้เหล็ก ขึ้นแกงหัวก็ต้องได้ไทยพี่น้องมึงอยู่ไทยมึงไม่ดอก แกงผักขี้เหล็ก ต้ม ต้มนี่ ต้มสูตรห้อยพระเยสารไม่อาจารย์ภาษามาแรงกัน ต้มมึงยอต้มหรือมันบ่ได้กินใครมันหายากมันคันใส่ผักหลายแล้ว แล้วว่า ให้เอาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดพวกแอะแอะ
ห่อใบตองกล้วย ห่อใบตองกล้วยต้มย่างแกง
สิไปใส่ บ่ไปบ่ได้ดอก
นี่มันย่ำมาแกงมันก็สิได้กินนะเนี่ย
เปียทั้งเกิดเปีย
แล้วว่า อาจารย์ประสานเราบอกว่า
เอา
ใบตองกล้วยห่อนี่ล่ะ
ตั้งหูมากับข่อย
นี่แหละครับใบตองกล้วยห่อ
โอ้
น้ำห่อ
เบิ่งกันเบิ่งเบิ่ง
แกงออกไปแกง หนักมันก็สิ บ่เห็นเปียนะมันก็สิเป็นตอนไผตอนมันก็สิ เอากินก็สิได้กินง่าย มันสิบ่แตกครับ สูตรอันนี้สูตรอาจารย์ประสานมา แต่ว่าธรรมดามันก็ต้มละต้มปล่อยเลยนี่ผมอาจารย์ถามว่ามึงจะนั่นแหละเอาตองกล้วยห่อมานะ ย่ำมานะเขาก็ ครับย่ำเอาไปแกงมันก็สิได้กินเบิด หากินง่ายจะไปค้นมันล่ะมันต้มเลยย่ำมันคุยคุยเอาคุยเอา ทำหมกกว่าไหม
เด้หอยอยู่
ไม่เห็นเลย
หอยเต็มอยู่เด้
น้ำยานางเลย ย่องล่ะไปเอาเก็บไว้ต้นเนี่ยมาแย่เราบ้านล่ะ ย่อง คนเรื่อยๆนะ ย่องคนครับ เดี๋ยวมันหมอกพอจะหน่อยยัง เอาลง น้ำผ่ากันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะ
เรียบร้อย หอยอยู่อันนั้นมันเนาะเถียงหน้าเฮานั่นเด้
ผมก็ไม่ใช่หรอก อยากซื้อหนังไหมครับ หนังหมาเท่าหนังวัวหนังกล้วยล่ะมันเฮ็ดมาขาย เฮ็ดมาขายแล้วก็ซอยไว้จะเสียด้วย ซอยไว้เฮ็ดมันสะอาดแล้ว เอาใส่ก้อน ใส่ก้อนก็ได้ สุกก็หนังไปมาสุกแล้วเรียบร้อย หนังมาสุกแล้ว เฮ็ดมาต้มมาลวกมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
สิไปใส่
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว รอฝนจะหน่อย จังเสียพวกกิเลสใส่ ครับมันยังก่อนล่ะ อินทผลัมนี่อย่างพวกอ่านบ่ออกก็ซื้อมัน
เวลาใส่
เอามีดมากันล่ะ ไม่มีเล็บมือ นั่นมีด
เออ
ถือมีดมา นี่ยังก็ ซื้อมัน ฮะ
อินทผลัม
อินทขาลัง
ลำ อินทผลัม
อินคาถาลำมาแล้วโอ้ซื้อยากเนาะ ไขว่าต้องออกอยู่ขาดมันออกใส่อุบา
บาทมือเลย
เดี๋ยวเด้อ หาหมองออกว่าต้องได้อยู่ โอ้นี่ ทางออก พากันเปลี่ยนเขาก็ซื้อมาใหม่คนไปเสียงไว้เขาก็เห็น
หามันอะไร
อินคาถาลำเพิ่งกันกันสิล่ะคุณว่ามันเป็นหมากไหมบ่ครับคุณเดม ครับ พี่น้องเอามาฝากแต่ดูไบครับเจ้าภาพที่วันที่5ที่ไปล่ำเพิ่นเอามาฝากมันจะดูไบครับ แพงนะครับหมากกันนี่เบิ่งซองซิมมึงดูเบิ่งไหนบุ เขาสิซิมอยู่เขาสิขายแล้วว่ากินให้เบิ่งกันเด้อพะนะ เจ้าภาพ ก็สิได้กินให้เบิ่งนั่นแหละแค่น้อยพุ่นหลังสิกินเนาะโอ้ย อันนี้ครับบ่ธรรมดาเด้อครับ อยู่ในจุโลกฟ้าประเทศไทยผมมีหายากเด้หัวน้ำมิมเด้นี่ ดองเอามาฝากแต่บ้านลุบทางเขากาฬสินธุ์ โอ้ถือใจกันจังวะ มันอยู่กองม่วงเลยครับนี่บ่มันมิมเลี้ยงเด้อยู่กองม่วง ของต้นนี่มันงามม่วงมันยังพุ่น ที่ได้กินกับเขาวมื้อนี้ละเดี๋ยวให้กับเขาวกัน มันยังงุ่มไปกันคนสิมาลอยกินก่อน นี่ผักอีโฮมนี่ก็กุ้ง นี่ก็ของฝากจากดูไบนะครับโอ้ขอบคุณหลายด้วยเจ้าภาพเด้อ มันคือสิบินกลับไรพวก ของฝากจากดูไบเด้อสิบินกลับเราไปบุ ครับ หนังใส่แล้วน้ำแจ่มน้ำจะนั่งต้องให้ มันสุกจะหน่อยนี่
ก็เลยมา
น้ำจะนั่งสุกจะหน่อย
พาไปเบิ่งไปยางพาไปเบิ่งไป โอ้ยหลานก็อยากเบิ่งตื่นตะลอยตะลอย
คนมันสิแตกง่ายมันสิบ่ได้กินดีครับมีสารออกมายามต้มมันออกสิได้แหลงปะนะ ไปตองกล้วยห่อ มันก็จะข้นนะ รอถ้าเสียมพักกินแล้วบ่ได้แกงหรอกนะครับเพราะว่าต้มสุกแล้วมันจะสิเสียมอยู่นี่เสียมกับไปตู้ใส่ก็ รับประทานไม่หิวข้าวเลย
ที่ได้กินแล้ว แยะ
ขาดนึง ครับเคียงผงใส่เอาเด้อผงชูรสบ่ใส่หลายมันน่ะผมจะว่าบ่ใส่ใส่หน่อยเพราะเป็น ที่ละ โอ้โหงาม เนี่ยนี่ครับไปตูหอมหัวแดงตำใส่แล้วนะครับ หอมหัวแดงตำใส่แล้วนี่ใส่แบบกระป๋องด้วย มันสุกแล้วเพราะว่าสุกก็ตัวแนวแล้วอ่ะ
ที่ล่าว
สีลาวก็ไปตูลาวเฮานี่ล่ะ ตูบ้านเฮานี่ล่ะครับ
ไปเล่น
ซี่กับปลูกน้ำหัวน้ำสวนน้ำไห้น้ำหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ
เนาะ
หัวมิมสิแตกได้บ่ละเอาลงไป ครับสุกแล้วเด้อสิได้ปงแล้วได้บ้านสิปงสู้กิน เอา
เงาะจ้าก็ดีแล้วเนี่ยเงาะ
ไปก่อนนะ
เงาะเขาบอก นะนะ
ลองเอาลง
นะ
หัวมิมสิแตกเด้อ
ขึ้นมาอย่างไรแม่
เอาบ๊ายบายก่อน
ผู้สีดาด้วยนะ
บ๊ายบาย
เอาลงก่อน
บ๊ายบายลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทั้งหัวมิมสิแตกว่ะ
เลย พี่ชา
แดกบ่ทั้งหมดแดกบ่หมด ครับ ผักขี้เหล็กเหนียวห่อไว้ครับมันต้องสิมันยังได้กินผักขี้เหล็ก แต่มันบ่ได้ โอ้ ครับ โยโรโรย นี่ผักบัวผักชีปกหนานะพี่น้อง ตักบ่หลายเด้อครับ กินได้กันจักถ้วยบ่ว่าก็มาเอาตักเอามามันเป็นเงียนกิน ก็สร้างก็อยากอยู่มันถ่ายกินน้ำมันก็เลยแกง ไป ครับนี่ครับบ่ได้บองครับสดๆ ปักกระเดือด ปลาแดกเป็นแล้ว ทุกคนกับว่าบ่กินปลาแดกละ ตำหุง อันนี้มาอย่างวะลืมแล้ว
อินทผลัม
อินทผลัมบ่
บอกว่าหนาวมันจะบอกเอง
แฟนเพลง เจ้าภาพวันที่หาวันเอามาฝาก หวานครับดิเราไปกินให้หนูมันได้พอมานะ ก็สิได้กินเขาแล้วก็สิได้กิน นี่แกงผักขี้เหล็กครับ ใส่หนังใส่หม้อน้ำด้วยยังกิน วันนี้มาแจ้งมาตั้งไหนบุ คือเดี๋ยวมากินแกงหมวกกับมา ตัวกินเลยคือเดี๋ยวบุจะเอื้อนไม่ยอมกันนะลองกันนะผักขี้เหล็กที่ผมต้มหั่นนะต้มแล้วบาดนี้ ต้มร้อนด้วยนี่
ตาย
หนังครับ
โอ้บัดนี้แม่แม่เขียนเปิดลำไส้
เย็น
เขาก็มักอยู่จังย่ำได้เขาสิได้เฮ็ด เฮ็ดเป็นอัน ว้ายร้านจะหมด
จ้าเลย
เยี่ยมลูกหลานสองคน
<laughs>
กลับไปเห็น
ได้แล้ว
แต่จะบอกว่า
นี่แบบ เออแม่ด้วย
โอ้ใช่ใช่ให้กำไรของนึง
นี่เขาเรื่องนึง
เออใช่พอ
แต่ไม่กินเล็ก
กำลังดื้ออยู่เนี่ย
ให้กำไรอยู่นึง
เออ ได้ก็
เนี่ยเด้อ
เออเออ
อันให้เราไปเฮ็ดอันเนี่ยนี่ยำปู
เมื่อไหร่หรอ
ฟ้าคนไหนคนซักเขาบ่มือหรอก ว่าเราเฮ็ดงานเฮ็ดดี
อืม
ให้เราไปวัดแรกเราไป
เออเออ
เฮ็ดเอาผลมา เดี๋ยวกระเบื้องสิเป็นหยังขึ้นแม่แล้วไปเบิ่ง้
โอ เออ
ไปบ้าเพิ่นไว้ล่ะ
แต่ว่าอันนี้มันบ่แตกง่ายเด้อ
นี่
อืม
จังว่า
แต่ตำไทยงาม
แล้วแล้วก็เลยสิไปเฮ็ดให้เพิ่น
เออ อันกระเบียงมันมีโอกาสทั้งดำทั้งแหล่ทั้งอันแตก
เนาะอันไทยเนาะ
อืม
มาดอกพี่
เออ
บ้าผลไปใช่หรอ มาเด้อเว้ย
ผมก็บ้าบนเรียงทหารอยู่เรียงลูก
ลูกกินในหมูเด้อ น้องสาวเนี่ยอยากน้ำมันต้องมีโบหลาน ของหวานเนี่ย
เป็นตอนน้อยๆ
ก็กุ้ง ย่างแบบน้ำเสื่อม เออ กินของน้ำปูด้วยหลานก็ได้ เดี๋ยวปูยังข้าวเดี๋ยวพาไปเรียนหน้าหรอก ไปง่วงทงหมด แม่นคำยังไงล่ะมันอ่อนนะครับนี่บ่เดี๋ยวแก่มันเนี่ย
โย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 
เป็นยังไงวะกาวะ มันยังมาแก้มาเด้อมันใส่นอกมาเนี่ย มาเด้อพี่น้อง แล้วล่ะทางดูไบมาแต่เมื่อกี้เล็กเดี๋ยว ของฝากที่แกกินหลังว่าจะกินแกไปละ คนหนังเท่านั้นเหมือนกัน โอ้หมดตอน บ้านเฮาหัน <coughs> จะหนังในเมื่อกี้เล็ก สุดยอดแล้ว ทุกคนบริกี้นะครับเขาจะเห็นมาสาดแล้วหลวงมาซุก หนังไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่มีขน มาหาได้ปกี่เล็กแกงหนด
อุ่นไปไหม
โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ย มาดู ตั้งแต่ไปหมดเลยนะ ก็ทำมาขัดแล้ว แหกข้อป่ะจ้าแสบไหล มาได้สร้างมาเด้อมาเด้อ โอ้ยมันยังนอกคนอ่ะ ปากมันเมาอยู่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อแฟนเพลงสู่คนละ เกิดร่วมไปเบิ่งเลยล่ะมันว่าเอิ้นถ้าซื้อผู้เดียว
นั่งดีๆ อย่าดื้อ
บอกว่า จำปลาแดกใส่น้ำนัว ทำยังไงเลย ยังกว่า อ่ะ คือไปทางเรา เนี่ยอย่ามาเรื่องเอาตองหัวดีๆมันยังได้กินข้าวขี้เหล็ก ถ้าเราบ่ได้กินเนี่ยมันเปียกันเอาบ่ตองหัว
อ่ะอันนี้อ่ะ
ไปหรอ
ตัง เอามาพี่แล้วลูก
โอ้ ครับ ตองหัวมันจะหาง่ายปะกี่เหล็กก็ต้องมาหาอะไรดิเปียด้วยกัน
มาไปไหม
กาวกับหยังน้อนั่น
ไอ้ตุ
มาดูมาเด้อมาเด้อแต่ปะกี่เหล็ก
จะไปยังไงตุ
หาหรอ
ผสม ที่อยู่พื้น บ่ได้เงิน
พี่น้องเขาเจ้า มาเด้อมาเด้อ
อุ้ย มีคนลูกเอิ้นมันเร็ว เกิดแฮง
มันคือบวงสมัยเก่าอ่ะ ต้องสวยสด โอ้ ไปปอกไปเบี้ยงเลยปอกนอกตัวเธอเนี่ยประมาณบวงมันหน่อย กินไปผู้เดียวสวยหนึ่งมู่ได้กินน้ำมู
ข้าวกับอะไร
เออจะไม่อย่างไรตัว
บ่ให้บักหำไปตอบฟิวให้จักข้าวซั่นดอก
พี่ขาดป่ะ
แม่นฟิวกะ
พี่ว่า
ข้าว
ใช่ป่ะ
จ้า ให้เบิ่งให้จักข้าวได้ว่าซั่นดอกมันแม่นมัน ขาดดอก
มาได้ละมาได้ละสั่ง มาเด้อ เดี๋ยวน้ำเพิ่นเด้อ
เออมาเด้อ
เอาปากก็ไม่ต้องกันเนาะ ปากป่ะ ข้างหน้าหมดละ ทางดูใบละลามาเด้ออย่ามากี่เล็กว่ามันเบิ่งอยู่ละปะตองมันก็เบิ่งมานะ อยากกินไปเด้อ โอ้ น้ำมือแบบน้ำงานดังมันครับดังไม่ได้ โอ้ข้างนี้มันดังตามพันหาได้ครับขันมันขายนี่ก็จะหามาฝากดองครับดอง ดองกับจังไรจังไรดิ หาหลานเนี่ยฝากดีดอก แล้วกันน้องไม่แล้วก็ ทั้งมีมันเนี่ย โอ้ มันซ่อนทางนี้มันก็ได้กินไง สภาพมันก็กระดาษมันว่ากินหนูไว้เด้อหนูเบิ่งอยู่บ้านหน้ามากนี่มันก็ได้ แซ่บไปเลยครับ หวานครับหวานมีในด้วยเหรอมันหมดในก็มี ว่ากินหนูมันได้บอกมานะ ขอบคุณหลายเด้อ ลองฝากมั่ง มันจะเป็น รสชาติที่บักละมุดใช่ไหม รสชาติที่บักละมุด คือบักละมุดเนี่ย มากินเปลี่ยนคิว
เอารถสีชมพูน้องมาเนี่ยลง
โอ้ฝากไปลองมาเด้อ ชิมนี่ แล้วเออตำบักหุ่งตำมาเยอะแล้วแกงหม้อก็มี
ใส่ผักกาด
นี่ใส่ปลาขา ปลาขาปลาขาเข้าไป ไม่ละลายกินไหนเรื่องแซ่บด้วยขอบคุณหลาย ดูไม่ง่ายเลยกันพ่อกันแล้วกัน สภาพจากดูไบ มันบากินในเบิ้งกันนะพ่อหนู ตาเบิ้งหลับก็ตองอยู่แล้วไอ้ไม่น้องขอเบิ้งกันแล้วกันขอบคุณหลาย เรื่องแกงบักกี่เล็ก เอาร้านหน่อย ไอ้หมูตาท่ามินเขาก็ด่าขึ้นกันเดี๋ยวผมพอกินเรียบร้อยแล้วอยู่ เอาเจ้าครับ
น้องสิ
สององค์หน่อยหน่อยท้ายทั้งหมดได้ท้ายขนาดมา เดี๋ยวครับ ได้เอง
หรือไปแม่น้องสิตี